สวัสดีครับวันนี้ Abosscraft อีกรอบนะครับ วันนี้ก็ ผมทำคลิปแค่เสนอคอมเมนต์นะครับ แต่ว่า อะไรเสนอรายการนะครับ ผมจะให้คลิปนี้นะครับทุกคนถามอะไรมาก็ได้เลยครับ จะถามอะไรมาก็ได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วผมจะทำคลิปตอบคอมเมนต์ให้ทุกๆคนเลยนะครับ ผมก็ทำคลิปแบบนี้ไว้ให้นะครับ ให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe นะครับ แต่ ก็ทำไว้นะครับ มันก็ดูสวยงามดีนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ตอบรับคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับ แล้วผมก็จะตอบรับคอมเมนต์ทุกๆคนเลยนะครับ